สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่น่ารักทุกท่านครับ ก็มาอยู่กันในคลิปแนวทางอังกฤษนะครับ ประจำค่ำคืนวัน ศุกร์ที่ สิบเจ็ด ธันวาคมนะครับสำหรับอังกฤษอาทิตย์นี้ยังเจาะไม่มานะครับ ขี้เหร่สุดครับในบรรดาสามรัฐสำหรับอังกฤษอังกฤษยังทะโลโถทิมอยู่เลย ก็ ไงก็พิจารณาดีๆก่อนตามแล้วกันเนาะ ก็ถ้าฟังเสร็จถ้าชอบไม่สวยจะตามแล้วกันครับ ถ้าไม่ชอบไม่ต้องตามนะครับ ถ้าไม่ชอบไม่ไม่สวยไม่ถูกใจเลยก็พักก่อนครับ ไปรอเล่นหุ้นอื่นก็ได้นะครับ ก็อังกฤษค่ำคืนนี้ เป็นสุดห้าครับ ก็ฝากไว้ครับมีโฆษณาดูให้ด้วยครับ มีโฆษณามีโฆษณาดูให้ด้วยนะครับผม ศูนย์ห้าสี่สี่ครับ ห้าห้า เก้าสี่ครับ แล้วก็ เก้าห้าสามสี่ครับ สักครู่นะครับสักครู่ แถมสามแปดแปดสามครับ ร้อยมาศูนย์ครับ โอเคก็ได้ประมาณนี้ครับสำหรับอังกฤษนะครับเอาผล ห้าทุ่ม สามสิบหกนาทีโดยประมาณครับแล้วก็มาลุ้นกันนะครับ ก็ถ้าชอบเล่นก็เบาๆหน่อยกันเพราะว่าในบรรดาสามรัฐ อังกฤษเดินขี้เหร่เขาครับ ก็ได้ประมาณนี้ครับกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังครับเดี๋ยวเจอกันที่เยอรมันครับสวัสดีครับเฮงๆรวยๆทุกท่านครับผม